หลังคริสต์มาสคืนเดียว ผมกลับบ้านเพียงลำพัง แต่สิ่งที่รออยู่บนโต๊ะ ทำให้หัวใจผมหยุดเต้น ลูกของผม ไม่ใช้นามสกุลของผมอีกต่อไป ภรรยาหายไป โทรศัพท์ดังขึ้น พร้อมความจริงที่ผมไม่เคยพร้อมรับฟัง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการจากลา แต่มันคือความรัก ที่กำลังถูกตัดสินในคืนเดียว ถ้าคุณคิดว่ารู้ตอนจบแล้ว ผมอยากให้คุณดูจนวินาทีสุดท้ายหลังคริสต์มาสกลับบ้านเพียงคนเดียวลูกถูกเปลี่ยนนามสกุลโดยภรรยา ดราม่าอันลึกลับและช็อกสุดท้าย หลังคริสต์มาสคืนนั้น ผมกลับบ้านเพียงคนเดียว ลมหายใจของผมหนักขึ้น หัวใจเต้นช้าลงอย่างแปลกประหลาด แสงไฟหน้าบ้านส่องสลัว เงาของต้นไม้ไหวตามลมหนาว ผมเปิดประตู เสียงบานพับดังชัดกว่าทุกคืน กลิ่นอากาศเดิม แต่ความอบอุ่นหายไป ผมก้าวเข้ามา เท้าสัมผัสพื้นเย็นเฉียบ ในห้องนั่งเล่น ของตกแต่งคริสต์มาสยังอยู่ครบ แต่เสียงหัวเราะ หายไปจากผนังทุกด้าน ผมหยุดหายใจ เมื่อเห็นซองเอกสารบนโต๊ะ ปลายนิ้วสั่น เหมือนหัวใจไม่ยอมเชื่อความจริง ตัวอักษรบนกระดาษนิ่งเฉย แต่มันกรีดหัวใจผมอย่างช้าๆ นามสกุลของลูก ไม่ใช่ของผมอีกต่อไป อกผมแน่น ลมหายใจติดขัด ผมนึกถึงดวงตาของลูก ใสบริสุทธิ์และอบอุ่น ผมนึกถึงมือเล็กๆ ที่เคยจับนิ้วผมไว้แน่น เสียงหัวใจเต้นดังในหู เหมือนจะถามว่าผมพลาดตรงไหน ผมทรุดนั่งลง แผ่นหลังสัมผัสโซฟาอย่างไร้แรง ภาพของภรรยาลอยขึ้นมา แววตาเธอสงบเกินไปในช่วงหลัง ผมเริ่มเข้าใจ ความเงียบของเธอมีความหมาย แต่ในความเจ็บปวด ยังมีความรักหลงเหลือ ความรักที่ไม่เคยหาย แม้ความจริงจะโหดร้าย ผมหลับตา สูดลมหายใจลึก หัวใจยังเต้น แม้จะเจ็บจนแทบแตกสลาย ผมลุกขึ้นยืน เดินไปที่หน้าต่าง นอกบ้านหิมะเริ่มตกเบาๆ เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ผมวางมือบนกระจก สัมผัสความเย็นผ่านฝ่ามือ ในเงาสะท้อน ผมเห็นชายคนหนึ่งที่ยังรัก รักแม้ไม่รู้ว่าจะได้ยืนตรงไหน ในชีวิตของคนที่ผมรักที่สุด โทรศัพท์ในมือสั่นเบาๆหน้าจอสว่างขึ้นช้าๆชื่อที่ปรากฏ ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นไปชั่วขณะ ผมยังไม่กดรับสาย เพียงมองมันนิ่งๆเพราะผมรู้ว่า คำพูดต่อไปอาจเปลี่ยนทุกอย่าง และเรื่องราวของความรักครั้งนี้ อาจเพิ่งเริ่มต้นจริงๆเท่านั้นผมยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้โทรศัพท์สั่นอยู่ในมือ เสียงหัวใจของผมดังชัด เหมือนมันกำลังเร่งให้ผมตัดสินใจ ผมกดรับสาย โดยไม่พูดอะไรสักคำ ปลายสายเงียบงัน ก่อนเสียงลมหายใจที่คุ้นเคยจะดังขึ้น เป็นลมหายใจของเธอ ช้าและสั่นไม่ต่างจากของผม ผมหลับตา ความทรงจำไหลกลับมาอย่างเงียบงัน คืนแรกที่เราเจอกัน แววตาที่เคยมองกันอย่างอ่อนโยน เสียงของเธอสั่น เหมือนกำลังกลั้นบางอย่างไว้ ผมไม่ถาม แต่หัวใจผมกำลังฟังทุกความรู้สึก เธอเอ่ยชื่อผม ช้าราวกับกลัวมันจะแตกสลาย ผมรู้สึกถึงลมหายใจของเธอ แม้เราจะอยู่ไกลกัน ความเงียบระหว่างเรา หนาหนักแต่ไม่ว่างเปล่า ผมสัมผัสหน้าอกตัวเอง หัวใจยังเต้นอยู่ตรงนั้น เต้นเพื่อความรัก ที่ไม่เคยหายไปไหน เธอพูดถึงลูก เสียงของเธออ่อนลง ผมจินตนาการถึงดวงตาคู่นั้น ที่เคยมองผมด้วยความไว้ใจ ความอบอุ่นไหลผ่านอก ปะปนกับความเจ็บปวด ผมอยากเอื้อมมือไป แม้รู้ว่าเอื้อมไม่ถึง ผมบอกเธอว่า ผมยังอยู่ตรงนี้ คำพูดนั้นเบา แต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอหยุดนิ่ง เหมือนกำลังตัดสินใจ ลมหายใจของเราประสานกัน ผ่านความเงียบของสายโทรศัพท์ ผมรู้สึกได้ ว่าความรักยังไม่จบ มันเพียงเปลี่ยนรูปแบบ และรอเวลาที่เหมาะสม เสียงของเธอเอ่ยขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ชัดเจน ประโยคนั้น ทำให้หัวใจผมหยุดเต้นอีกครั้ง ผมกำโทรศัพท์แน่น สายตาจ้องไปที่ความมืดนอกหน้าต่าง เพราะผมรู้ว่า หลังจากคำพูดนั้น ชีวิตของผม และความรักครั้งนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปผมยังคงยืนอยู่หน้าต่าง ปล่อยให้ความมืดโอบล้อมตัวผมไว้ เสียงลมหายใจของเธอ ยังดังอยู่ในสาย ผมรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆเหมือนหัวใจของเธอกำลังต่อสู้กับตัวเอง เธอเอ่ยประโยคต่อมา ช้าราวกับเลือดทุกคำ คำพูดนั้นไม่ดัง แต่กระแทกลงกลางหัวใจผม มือของผมเย็นเฉียบ ทั้งที่กำโทรศัพท์ไว้แน่น ผมรับรู้ได้ ว่าความจริงกำลังเปิดประตู ผมถามเธอด้วยเสียงต่ำ เสียงที่พยายามไม่สั่น เธอเงียบไป เหมือนกำลังมองบางอย่างที่ผมมองไม่เห็น ผมนึกถึงคืนที่เรานั่งใกล้กัน โดยไม่ต้องพูดอะไร เพียงสบตา ก็เข้าใจกันทั้งหมด หัวใจผมเต้นแรงขึ้น เหมือนกำลังรอคำสารภาพ เธอพูดถึงการตัดสินใจ ที่ทำไปเพราะความกลัว ผมหลับตา รับฟังทุกลมหายใจของเธอ ในอกผม ความเจ็บและความรักปะปนกัน ผมอยากโกรธ แต่หัวใจกลับอ่อนลง ผมบอกเธอว่า ผมยังจำสัมผัสแรกของเราได้ เธอสะอื้นเบาๆ เสียงนั้นทำให้ผมหายใจติดขัด ผมเอื้อมมือออกไปในอากาศ ราวกับจะจับมือเธอ แม้รู้ว่ามันเป็นเพียงความว่างเปล่า เธอบอกว่า ยังมีเรื่องหนึ่งที่ผมไม่รู้ หัวใจผมหยุดเต้นไปชั่วขณะ ผมยืนตัวตรง เตรียมรับความจริงอีกชั้น แสงไฟนอกบ้านสั่นไหว เหมือนโลกกำลังรอฟังคำตอบ ผมกลืนน้ำลาย ลมหายใจหนักขึ้น เพราะผมรู้ว่าคำพูดถัดไปของเธอ อาจเปลี่ยนความหมายของความรัก ที่ผมยึดถือมาตลอดชีวิต และผมยังคงฟัง โดยไม่รู้ว่า เมื่อเธอพูดจบ ผมจะยังยืนอยู่ตรงนี้ได้หรือไม่ ผมยังไม่ขยับ แม้ลมหายใจจะหนักขึ้นทุกวินาที เธอเงียบไปอีกครั้ง ความเงียบนั้นยาวนานจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เต้นช้า แต่หนักแน่น ผมบอกเธอว่า ไม่ต้องรีบพูด เพราะผมยังอยู่ และยังฟังอยู่ตรงนี้ เสียงของเธอสั่น เหมือนกำลังยืนอยู่ตรงขอบบางอย่าง เธอพูดถึงคืนหนึ่ง คืนที่ผมไม่อยู่ บรรยากาศเงียบ ลมหนาวพัดผ่านเหมือนคืนนี้ ผมหลับตา จินตนาการถึงเธอในความมืด หัวใจผมเจ็บ แต่ยังเปิดรับ เธอไม่ได้พูดถึงการทรยศ เธอพูดถึงความโดดเดี่ยว ความกลัว และความอ่อนแอของหัวใจมนุษย์ ผมกำมือแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือ เพื่อย้ำเตือนตัวเอง ว่าผมยังมีตัวตน เธอเอ่ยชื่อผมอีกครั้ง ช้ากว่าเดิม ชื่อของผม ที่เคยเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผมตอบรับ ด้วยเสียงแผ่ว ผมบอกเธอว่า ความรักไม่เคยสมบูรณ์แบบ แต่ความรู้สึกที่แท้จริง ไม่เคยโกหก เธอหยุดสะอื้น เหมือนกำลังตั้งใจฟัง ผมรู้สึกถึงสายตาของเธอ แม้มองไม่เห็น เป็นสายตาเดียวกับวันแรก ที่เราสบกัน หัวใจผมอ่อนลง เหมือนน้ำแข็งที่เริ่มละลาย เธอถามผม ว่าเรายังมีโอกาสหรือไม่ คำถามนั้น ลอยอยู่กลางอากาศ ผมมองเงาสะท้อนของตัวเอง ชายคนหนึ่งที่ยังรัก รักโดยไม่รู้คำตอบ รักโดยไม่รู้ปลายทาง ผมหายใจเข้าลึก ปล่อยให้หัวใจเป็นคนตัดสินใจ ผมกำลังจะพูด แต่เสียงบางอย่างในอกผมหยุดไว้ เพราะผมรู้ว่าคำตอบของผม จะไม่ใช่แค่คำพูด แต่จะเป็นจุดเริ่มต้น ของเรื่องราวบทใหม่ ที่ยังไม่มีใครรู้ตอนจบ และผมก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างอดีตและอนาคต พร้อมจะเลือก เมื่อหัวใจผมกล้าพอ ผมปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมเรา เหมือนผ้าห่มบางๆในคืนหนาว ลมหายใจของผมเริ่มช้าลง หัวใจยังเต้น แต่ไม่เร่งร้อนเหมือนก่อน ผมรู้สึกถึงน้ำหนักของทุกความทรงจำที่เราเคยสร้างร่วมกัน มือของผมคลายออก โทรศัพท์ยังอุ่นอยู่ในฝ่ามือ เธอเรียกชื่อผมอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่สั่น แต่แผ่วลึก เสียงนั้นทำให้ผมนึกถึงวันที่เธอพิงไหล่ผม วันที่เราไม่ต้องการคำอธิบายใดๆ ผมหลับตา รับรู้ถึงความใกล้ชิด แม้จะห่างกันด้วยระยะทาง หัวใจผมเต้นชัด เหมือนกำลังตอบเธอแทนคำพูด ผมบอกเธอว่า ผมยังจำอ้อมกอดของเราได้ อ้อมกอดที่ไม่เร่งรีบ อ้อมกอดที่ฟังเสียงหัวใจ เธอเงียบ แต่ผมรู้ว่าเธอกำลังร้องไห้ ไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เพราะความคิดถึง ผมรู้สึกถึงลมหายใจของเธอ ที่ค่อยๆสงบลง เหมือนหัวใจสองดวงกำลังปรับจังหวะให้ตรงกันอีกครั้ง ผมก้าวถอยจากหน้าต่าง แสงไฟในบ้านส่องเงาผมยาวบนพื้น ผมไม่รู้ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่รู้ ว่าชื่อของผมจะกลับมาอยู่ตรงไหน แต่ผมรู้สึกได้ ว่าความรักยังหายใจอยู่ เธอเอ่ยคำหนึ่ง คำที่ไม่ใช่คำขอโทษ แต่เป็นคำขอ ที่อ่อนโยนและจริงใจ ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ผมยังไม่ตอบ เพียงปล่อยให้ความรู้สึกไหลผ่าน เพราะบางครั้ง ความรักไม่ต้องการคำสัญญา มันต้องการเพียง การไม่หายไป และในคืนนั้น หลังคริสต์มาส ผมยืนอยู่กับโทรศัพท์ในมือ หัวใจเปิดกว้าง รอเช้าวันใหม่ ที่อาจพาเรา กลับมาใกล้กันอีกครั้ง แสงเช้าค่อยๆซึมผ่านม่าน เหมือนความหวังที่ไม่เร่งรีบ ผมยังยืนอยู่ที่เดิม โทรศัพท์แนบหู หัวใจยังเปิดรับทุกความเป็นไปได้ เสียงของเธอเบาลง ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เพราะกล้าพอที่จะอ่อนโยน เธอบอกว่า เมื่อคืนเธอแทบไม่หลับ เพราะหัวใจของเธอ ยังเรียกหาผมอยู่ ผมสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่ซ่าในอก ความอุ่นนั้น ไม่ใช่ความแน่ใจ แต่เป็นความจริงใจ ที่ยังไม่จางหาย ผมถามเธอถึงลูก เพียงเอ่ยชื่อ หัวใจก็สั่นไหว เธอเงียบไป ก่อนจะบอกว่า เด็กคนนั้นยังถามถึงผมเสมอ คำพูดนั้น เหมือนมือเล็กๆ มาจับหัวใจผมไว้แน่น ผมหลับตา เห็นรอยยิ้มที่คุ้นเคย เห็นสายตาที่เคยมองผม ด้วยความไว้ใจ ผมบอกเธอว่า ผมไม่รู้ว่าจะเดินกลับไปอย่างไร แต่ผมรู้ ว่าผมยังอยากเดิน เธอไม่เร่ง ไม่อ้อนวอน เพียงบอกว่า เธอจะรอ คำว่า รอ ไม่ได้ดัง แต่หนักแน่น และอบอุ่น ผมยิ้ม ทั้งที่น้ำตาเอ่อ หัวใจผมเต้นชัด เหมือนกำลังเรียนรู้จังหวะใหม่ เราวางสาย โดยไม่ต้องกล่าวลา เพราะบางความสัมพันธ์ ไม่จบลงที่คำพูด ผมมองแสงเช้าที่สว่างขึ้น รู้สึกถึงการเริ่มต้นบางอย่าง บางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ยังมีชีวิต และผมก็ก้าวออกจากบ้าน ด้วยหัวใจที่ยังรัก รักโดยไม่รู้คำตอบ รักโดยไม่รู้เส้นทาง แต่พร้อมจะก้าวต่อไป ถ้าปลายทางนั้น ยังมีเธอ และหัวใจของผม เดินไปพร้อมกัน อากาศยามเช้าสัมผัสผิวผมเบาๆ เหมือนมือที่คุ้นเคย ผมก้าวเดินช้าๆ ปล่อยให้ความคิดตามจังหวะหัวใจ ถนนยังเปียกจากหิมะที่ละลาย สะท้อนแสงอ่อนของวันใหม่ ทุกก้าว ผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น ไม่เร่ง ไม่ถอย เพียงเดินไปข้างหน้า ภาพของเธอยังคงอยู่ในความคิด แววตาที่ไม่เคยเย็นชา แววตาที่ยังมองผม เหมือนคนที่รู้จักกันดี ผมหยุดยืน สูดลมหายใจลึก ในอกยังมีความเจ็บ แต่ก็มีพื้นที่ว่าง พื้นที่สำหรับความหวัง ที่ค่อยๆเติบโต โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นเบาๆ ไม่ใช่เสียงเรียกเข้า เป็นข้อความสั้นๆ ที่ทำให้หัวใจผมอ่อนลง ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำขอ มีเพียงประโยคหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยความหมาย ผมอ่านมันช้าๆ เหมือนกลัวความรู้สึกจะล้นออกมา หัวใจเต้นแรง แต่ไม่สับสน ผมรู้สึกถึงการเชื่อมโยง ที่ยังไม่ขาด ระหว่างผม เธอ และความรักที่ยังหายใจ ผมเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงแดดเริ่มอุ่นขึ้น ผมยังไม่ตอบข้อความนั้น ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะผมอยากให้หัวใจ เป็นคนเลือกเวลา บางคำ ต้องรอให้ความรู้สึกสุกงอม ผมเดินต่อ พร้อมรอยยิ้มจางๆ เพราะผมรู้ว่า เรื่องราวนี้ยังไม่ถึงบทสุดท้าย มันเพียงหยุดพัก เพื่อให้หัวใจได้ฟังกันอีกครั้ง และในเส้นทางข้างหน้า ผมไม่รู้ว่าจะพบอะไร แต่ผมรู้แน่ชัด ว่าความรักครั้งนี้ ยังเดินไปพร้อมผม อย่างเงียบงัน และอ่อนโยนผมหยุดเดิน เมื่อสายลมพัดแรงขึ้นเล็กน้อย เหมือนบางอย่างกำลังเรียกให้ผมหันกลับไปมอง หัวใจผมเต้นช้าลง แต่หนักแน่น ผมรู้สึกถึงจังหวะนั้น จังหวะเดียวกับคืนแรกที่เราสบตากัน โทรศัพท์ในมือยังอุ่น เหมือนเก็บลมหายใจของเธอไว้ข้างใน ผมนึกถึงเสียงของเธอ ที่ไม่เคยดัง แต่ชัดเจนเสมอ ผมนึกถึงมือของลูก ที่เคยกุมมือผม โดยไม่ต้องถามอะไร อกผมแน่น แต่ไม่อึดอัด เป็นความรู้สึกของการคิดถึง ที่ไม่เจ็บปวดเท่าเดิม ผมหันกลับไปมองทางที่เดินมา บ้านหลังนั้นยังอยู่ เงียบ แต่ไม่ว่างเปล่า ผมรู้ว่า มีบางอย่างรออยู่ ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่คำสัญญา แต่เป็นการพบกัน ในเวลาที่หัวใจพร้อม ผมสูดลมหายใจยาว รู้สึกถึงอากาศที่เต็มปอด หัวใจผมกระซิบ เบาๆแต่ชัดเจน ว่าความรักไม่ได้หายไป มันเพียงเปลี่ยนที่ยืน ผมก้าวเดินอีกครั้ง คราวนี้ช้ากว่าเดิม เหมือนเปิดพื้นที่ ให้ความรู้สึกตามทัน โทรศัพท์สั่นอีกครั้งในมือ ครั้งนี้นานกว่าเดิม ผมหยุด มองหน้าจอ แสงสะท้อนทำให้ผมเห็นตัวเอง ชายคนหนึ่ง ที่ยังรัก และยังกล้า นิ้วของผมลอยอยู่เหนือหน้าจอ ยังไม่แตะ เพราะผมรู้ว่า การกดรับในครั้งนี้ จะไม่ใช่แค่การตอบกลับ แต่คือการเลือกเส้นทาง เส้นทางที่อาจพาผมกลับไป หรือพาเราเริ่มใหม่ และผมก็ยืนอยู่ตรงนั้น ระหว่างลมหายใจหนึ่ง กับอีกลมหายใจหนึ่ง ก่อนที่หัวใจ จะตัดสินใจ ในจังหวะของมันเองผมปล่อยลมหายใจออกช้าๆ เหมือนวางน้ำหนักทั้งหมดลงกับพื้น นิ้วของผมแตะหน้าจอในที่สุด ไม่เร่ง ไม่ลังเล เสียงของเธอไม่ดัง แต่ชัดเจน เราไม่พูดถึงอดีต ไม่ถามหาคำอธิบาย เพียงรับรู้ว่า เรายังอยู่ตรงนี้ ผมบอกเธอว่า ผมอยากเริ่มจากสิ่งเล็กๆ จากการมองตากัน จากการฟังกันจริงๆ เธอไม่ตอบทันที แต่ผมได้ยินรอยยิ้มในลมหายใจ เรานัดพบกัน ในสถานที่ที่เงียบพอ ให้หัวใจได้พูด เรื่องนามสกุล เรื่องความผิดพลาด ยังคงอยู่ แต่ไม่ใช่กำแพงอีกต่อไป ผมรู้ว่า ความรักไม่สามารถย้อนเวลา แต่มันสามารถ เลือกทิศทางใหม่ ก่อนวางสาย เธอพูดถึงลูก เสียงนั้นอบอุ่น และมั่นคงกว่าที่เคย ผมหลับตา เห็นภาพมือเล็กๆ ที่ยังรอ เมื่อสายตัดไป ผมยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดอ่อน หัวใจไม่สมบูรณ์ แต่สงบ ผมไม่รู้ ว่าบทต่อไปจะเป็นอย่างไร แต่ผมรู้ว่า ผมจะไม่เดินคนเดียว เพราะความรักครั้งนี้ ยังคงหายใจ เงียบงัน อ่อนโยน และรอคอย การเริ่มต้น ในวันที่เราพร้อมจะเรียกมัน ว่าบ้านอีกครั้ง